ประเทศเนี่ยเพาะปลูก รายได้มาจากไหนปีละหนธุรกรรมคือปีละหนไอ้สิงคโปร์วันหนึ่งมันทำธุรกรรม20กว่าหน ท่านพอเข้าใจภาพตรงนี้ไหมครับฉะนั้นการเตรียมประชาชนเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง ท่านอย่าเพิ่งเชื่อผม เมื่อกี้ผมพูดยาวไปต้อง70 ปี ผมเอาอีกเรื่องหนึ่งให้ท่านฟังเลย1945สงครามโลกยุติคือ2488ครับผมขออนุญาตใช้คริสต์ศักราช เมาเซตุงฉลาดครับไปปลดอาวุธญี่ปุ่น แล้วเอาอาวุธญี่ปุ่นมาลบกับเจียงไคเจ๊ก ลบกัน4 ปีเมาเซตุงชนะ กองทัพแดงบุกปักกิ่ง ทำให้เจียงไคเจ๊กตกทะเลไปอยู่ไต้หวันเกิด Boat People ฉบับที่1ลอยเรือกันอยู่หลายปีแล้วในที่สุดไอ้พวก Boat People คือเศรษฐีของจีนกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีทั้งโลกเวลานี้ ส่วนไอ้พวกนายทุนในจีนถูกคอมมิวนิสต์ไม่รู้จักนายทุนครับเจือทิ้งหมด แล้วคอมมิวนิสต์ก็ปิดประเทศ พอปิดประเทศไปก็ทำไปทำมาก็เกิด Gang of Four สมัยเจียงจิงเมียคนที่4ของเมาเซตุงซึ่งเมาเซตุงไม่มีสติแล้ว มาเถลิงอำนาจแล้วก็พาประเทศลงคลอง นะฮะแล้วฆ่ากันเองเละยิ่งกว่าเหตุการณ์เมืองไทยเวลานี้ ฆ่ากันจริงๆฮะตอนฆ่ากันจริง เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยต้องซัดเซอยู่ตามชนบท พอท่านเติ้งกลับมามีอำนาจใหม่ เติ้งเสี่ยวผิงประกาศ4ทันสมัย คือท่านบอกให้ประชาชนมองอนาคตครับ แล้วนั่นคือ1978 1979ปักกิ่งประกาศจะพัฒนาเศรษฐกิจไอ้คอมมิวนิสต์มันยังไม่รู้จักเศรษฐกิจมันก็ชูกำปั้นกันใหญ่นะฮะ79เนี่ยบอกทุกมณฑลเราจะพัฒนาเศรษฐกิจแปลว่าอะไรไม่รู้นะมันก็ต้องถามปักกิ่งปักกิ่งบอกรอก่อนเว้ยเดี๋ยวใจเย็น ปักกิ่งให้นักวิชาการไปศึกษาจากยุโรป สรุปคำเดียวกันเลยครับ บอกว่าประเทศจีนจะพัฒนาได้ พลังการจะพัฒนาอยู่ที่ประชาชน ฉะนั้นต้องเตรียมประชาชนให้รู้จักคำว่า commerce หลังจากนั้นเชื่อในสายตาท่านรู้จักจีนแล้วนี่ครับ1978เปิดประเทศใหม่88 98 08วันที่8เดือน8ปี08จัดโอลิมปิกจำได้ไหมครับ30 ปีจับ เปิดประเทศ จีนสามารถจัดโอลิมปิกได้ แล้วคนไปเมืองจีนก็ตื่นเต้นหนักหนาต้องเตรียมเงินไปเยอะ เพราะไปซื้อของปลอม จีนจึงประกาศช่วงแรกว่าเป็นประเทศ C&D โว้ย Copy and Development โว้ย คำถามคือจีนเขาบอกว่าทำไมผิดตรงไหนวะ ญี่ปุ่นตอนเปิดประเทศมัน copy อเมริกาไหม เกาหลี copy ไหมไต้หวัน copy ไหม มันก็ copy กันทั้งนั้นน่ะ ก็คือเขาเอ็กซ์ไซส์คนเขาให้ค้าขายเป็น แต่มาสีจิ้นผิงไม่ยอมแล้วนะฮะต้อง brand China นะ ต้องแบรนด์เมืองจีนแล้วนะใครทำของปลอมเอาเรื่องนะสีจิ้นผิงดุมาก ชุดนี้มาปราบคอร์รัปชันโดยเฉพาะถั่งเช่าถึงขายไม่ได้ นะฮะเพราะถั่งเช่ามันแพงมากฮะ ไอ้คนซื้อไม่ได้กินคนกินไม่ได้ซื้อ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของ คอร์รัปชัน นะฮะฉะนั้นตอนที่จีนเข้ามาอีกแบบหนึ่งละแต่ผมกราบเรียนครับ ท่านครับนี่ประเทศคอมมิวนิสต์เขายังต้องเตรียมประชาชน ท่านฮะผมไปเจอเรื่องหนึ่งตกใจมากตอนจีนจะเข้า WTO เนี่ยเขาจ้างฝรั่งมาสอนผู้นำเขาทุกมณฑล นะฮะแล้วทำให้ผู้นำเขาเนี่ยไม่สามารถมาพบเราได้วันเสาร์อาทิตย์เพราะเขาต้องเรียนหนังสือ แล้วผมบอกว่าเรียนอะไรกันครับเขาบอกว่าเขาเรียน การเตรียมความพร้อมสู่การเป็น WTO แล้วเขาบอกว่าปักกิ่งไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่จะสอบ แต่ปักกิ่งเป็นคนสอบเอง แล้วบอกว่าอาจจะให้เริ่มไปสอบกันเนี่ย โดยให้เวลา3 ชั่วโมงเริ่มจากตี 4ของวันอาทิตย์ ถึง7 โมงเช้า และทุกคนต้องเขียนเองหมด ถ้าผู้นำสอบตกก็ตกอำนาจหมดอำนาจไปเลย เด็ดขาดแล้วคำสอบไอ้ข้อสอบเขาออกมาข้อเดียว จงอธิบายว่าถ้าจีนเข้าสู่ WTO ในฐานะท่านเป็นผู้บริหารท้องถิ่น ท่านจะเตรียมประชาชนท่าน ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและความพร้อมในด้านต่างๆอย่างไรบ้าง ให้ วิสัยทัศน์ออกมา ทุกคนต้องเขียนหมด ทุกคนต้องเขียนหมด อันนั้นของจริงหมดครับ ฉะนั้นการเขาจะทำอะไรเขาถือว่าประชาชนต้องมาก่อน ประเทศไทยแผน8เขียนว่า people centric ประชาชนเป็นศูนย์กลางการพัฒนาถามว่าจากนั้นมาเราทำอะไรบ้าง ผมไม่ได้ว่าท่านนะฮะ เพราะพชก็อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่มันทุกส่วนครับมันต้องทุกส่วนรวมกันครับฉะนั้นประเด็นอันนี้ผมกราบเรียนฝากนะการเตรียมประชาชนเป็นเรื่องใหญ่ นะครับแล้วก็ขออีก2 นาทีนะครับไหนๆก็ไหนๆละ ก็คือเราเจอสบู่แตกเกาหลีใต้เจอเหมือนกันกิมจิเน่าประเทศไทยต้มยำกุ้งดิซิส กิมจิเกาหลีใต้เน่าประเทศไทยมีฐานเศรษฐกิจ1เกาหลีใต้5ครับใหญ่กว่าเรา เกาหลีใต้เน่าตามเราไป ประเทศไทยมี NPL 2.2 ล้านล้านบาท ผ่านไป 17 ปี ตอนนี้เนี่ยเมื่อปีที่ 16 ปีที่แล้ว รองกิตติรัตน์ ออกกฎหมาย ขอฝาก NPL ประเทศไทย 1.14 ล้านล้านบาทไว้ที่แบงก์ชาติ คือฝากไว้ที่ดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าแบงก์ชาติ ทำให้ดร.ประสานเลยต้องเขียนจดหมายถึงอาจารย์ป่วยซึ่งท่านตายไปแล้ว นะฮะ ปรากฏว่าประสานก็ต้องอดทนมากเพราะว่าต้องมารับหนี้เพราะไม่งั้นหลวงจะไปกู้ต่อไม่ได้ ตามกฎหมาย นะฮะแต่ที่ผมจะเรียนก็คือว่า17ปีของเราเรายังมีปัญหา NPL จากผลเมื่อปี 40 อยู่ 1.14 ล้านล้าน แต่เกาหลีใต้ เขา 2547 เขาประกาศว่าเขา NPL เขาหมดครับเขาเคลียร์หมด เศรษฐกิจเขาใหญ่กว่าเรา5 เท่าเขาเคลียร์หมด ให้เรางงเต็กเลยว่าเกาหลีใต้มันเก่งขนาดนั้นเชียวหรอวะ พอไปศึกษาประวัติศาสตร์เขาแล้วบางอ้อเลยครับยุคเดียวกันเลยฮะนายพลเขาก็เป็นสภาพัฒน์เหมือนเมืองไทยแหละ นายพลเขาก็ยิ่งใหญ่หมดแต่เกาหลีใต้ใจกว้างแล้วเขาผู้นำเขาเนี่ยมองการไกล บอกว่าไอ้พวกนักวิชาการเองไปศึกษาที่ว่าจะวางแผนพัฒนาประเทศไง ไอ้นักวิชาการก็บอกต้องไปศึกษาญี่ปุ่น คนเกาหลีเกลียดญี่ปุ่นเข้ากระดูกดำ แต่ต้องยอมให้ไปศึกษาญี่ปุ่นเพราะแปลกใจว่ามันแพ้สงครามโลกแต่มันฟื้นประเทศเร็ว พอนักวิชาการเกาหลีกลับมารายงานสภาพัฒน์เกาหลี นายพลช้ำเป็น2 เท่า สาเหตุที่ญี่ปุ่นชนะ สามารถฟื้นประเทศได้เร็วเพราะอเมริกันชวนญี่ปุ่นรบในสงครามเกาหลี ช้ำเป็น2 เท่า แต่เกาหลีจำคัมภีร์ญี่ปุ่นไว้ไม่นานครับเกิดสงครามเวียดนาม อเมริกาประกาศสงครามเวียดนามสมัยจอห์นสัน และก็เอาไพร่พลจากญี่ปุ่นเกาหลีไปร่วมรบเกาหลีกลางตำราญี่ปุ่นเลย พี่การขา ถ้าจะให้น้องหลีไปตายในเวียดนามเนี่ยขอสองอย่าง มันขอเป็น หนึ่งขอพัฒนาคนเกาหลี ท่านครับวันนี้ กิมจิเต็มแคลิฟอร์เนียไหมฮะ นักแสดงหลายคนหน้าตาเกาหลีเกิดอเมริกาทั้งนั้น ไอ้คิมไอ้ปักทั้งหลายแหล่เนี่ย มิเชลวีด้วยนักกอล์ฟอีก นี่คือผลผลิตมาจากนโยบายข้อนี้ คนเกาหลีไปเรียนอเมริกาเต็มไปหมด แล้วกว่าครึ่งเขาดึงกลับนะกว่าครึ่งเขาดึงกลับรัฐบาลก็ดึงกลับเองนะแต่ส่วนใหญ่ยังอยู่ในอเมริกา ถ้าท่านดูHBO ดู AXN นะฮะผมก็ขออนุญาตพักโฆษณาในส่วนของไอ้เคเบิลทีวีของผมเนี่ยนะของ True เนี่ยนะ Hawaii Five-O เนี่ยดาราสองคนนั้นเกาหลีทั้งคู่ smart มากอะไรเงี้ยนะครับก็เล่าให้ฟังว่าเกาหลีเนี่ยเป็นผลผลิตมาจากยุคนโยบายข้อนี้ กับพี่การขา ขออีกข้อนะ เทคโนโลยีอะไรที่ relax นะพี่การ relax ได้ขอน้องหลีเถอะค่ะ ท่านครับเมื่อ5 ปีก่อนเนี่ยท่านยังลังเลนะจะซื้อซัมซุงอ่ะ วันนี้ไม่ลังไม่เลแล้วซื้อเลยถูกไหมฮะเพราะมันแซงหน้าโซนี่ไปแล้ว เกาหลีเขาแข็งแรงเหลือเกิน นั่นเพราะนโยบายที่ผู้นำมีวิสัยทัศน์ คำถามผมคำถามเดียวก่อนเบรก ไทยถูกอเมริกาชวนรบในเวียดนามไหมครับ นะฮะ ผมว่ายิ่งกว่าชวนนะฮะ ท่านฮะ เราเอาฐานบินตาคลีอู่ตะเภา นะฮะโคราชอุดร เอาขี้ไปทิ้งเพื่อนบ้านทุกวันไหมฮะ เมื่อ 20 ปีผมไปตั้งโรงงานที่ฮานอยถูกเลขาพรรคคอมมิวนิสต์จังหวัดนั้นเนี่ย เขาหลังจากกินข้าวกันผมก็บอกเป็นมิตรกันนะคุยกันแบบเพื่อนฝูง เขาบอกเป็นมิตรกันจริงไหมเอางี้ไหมพูดผ่านล่ามนะฮะ ถ้าผมมีเพื่อนรักชื่อว่ารัสเซียนะ เอาเครื่องบินรัสเซียมาอยู่บ้านผมเนี่ย แล้วไปทิ้งระเบิดกรุงเทพคุณกับเชียงใหม่คุณทุกวันเอาไหม ท่านฮะมาตรา 190 ตามรัฐธรรมนูญที่ถูกฉีกไปเนี่ย เรื่องการทำสัญญากับต่างประเทศจึงเป็นเรื่องเกี่ยวข้องถึงลูกหลานไหมครับ ไอ้ผมไม่รู้เรื่องด้วยผมจะต้องถูกเขาตอบได้อย่างนั้น แต่คำถามผมก็คือจงอางศึกกองพลเสือดำเราตายในเวียดนามไม่ตายฮะ ชื่อเสียงก็เสียความไว้วางใจของเพื่อนบ้านก็ไม่มี แล้วเราเข้ารบในเวียดนามได้อะไรกับลูกหลานเราครับนอกจากเด็กผมสองสี ท่านครับผู้นำตรงนี้เรื่องใหญ่นะคงเรียนฝากท่านเองก็คงบอกไม่ใช่หน้าที่ฉัน แต่มันก็เป็นเรื่องที่ต้องดูกันว่าทำไมผมผ่านคลองรังสิตผมยังยกมือไหว้จนคนรถขัดใจถามผมว่า ไหว้ใคร บอกไหว้ล้นเกล้ารัชกาลที่5เว้ย บอกทำไมไม่ไหว้ที่พระบรมรูปครับ บอกก็ไหว้ตรงไหนก็ได้คลองนี้ท่านสร้าง แล้วรู้ไหมว่าคลองนี้ท่านสร้างมาท่านเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยท่านจ้างฝรั่งมาสร้างคลองก่อนจ้างฝรั่งมาทำรถไฟ กับสร้างไปรษณีย์นะ แล้วถามว่าไอ้คลองรังสิตเนี่ยวันนี้ลูกหลานไทยยังได้ใช้ไหม ผมไม่ได้ว่าจะต้องกลับไปสมบูรณาญาสิทธิ์นะฮะ แต่ความหมายคือ วิสัยทัศน์ของผู้นำเป็นเรื่องใหญ่ มันต้องมองว่าบริหารแผ่นดินนี้เพื่อลูกหลานเราหรือเปล่า ประเด็นใหญ่มันอยู่ตรงนั้นผมขอเบรกตรงนี้ก่อนครับ
ใช้เวลาให้มีประโยชน์นะคะ ก็ข้างล่างนะคะสำหรับคนที่สุขภาพดี